สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับพี่แต่นะ ไม่ได้เจอกันหลายวันมากเลยเนาะ พี่แต่นะมัวแต่เก็บภาพดอกไม้ภายในสวน เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูว่าวิธีการดูแลในสไตล์ของพี่แต่ที่เป็นอินทรีย์แบบธรรมดาธรรมดาที่ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติเนี่ยให้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีดูแลกันยังไงบ้าง เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็น แนวทางในการดูแลสวนดูแลต้นไม้น้องๆในสวนของเพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะคะ มาโอเคมาดูกันค่ะว่าพี่แต่ใช้อะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดมีด้วยกัน 7 อย่างนะคะ แถวหน้านะคะเพื่อนๆแถวหลังไม่เกี่ยวนะคะ แถวหลังเป็นเครื่องปรุงนะคะ <laughs> โอเค เอามาพี่แต่จะให้ดูว่า7ตัวนี้พี่แต่แบ่งใช้ยังไงนะคะ 7 ตัวนี้จะแบ่งออกเป็น2 part ก็คือ part ช่วงเช้าและ part ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าจะเป็นส่วนบำรุง ช่วงเย็นจะเป็น protection นะคะ ช่วงเช้าก็มีปุ๋ยหมักที่เราได้ทำกันไปเนาะ Super Fast and Super Food นะคะ แล้วก็ขวดนี้น้ำยาสับปะรดไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน อันนี้เป็นฮอร์โมนถั่วเหลืองที่หมักนานจนจำสูตรไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยว แล้วก็อันนี้นะคะ ก็คือ 3 ตัวนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้ครบทุกอย่าง จะใช้ 1 ก็ได้ 2 ก็ได้นะ อันนี้จะเป็น part ช่วงเย็นนะคะ ก็คือเป็นตัวป้องกันนะ อันนี้เชื้อราไตโคเดอร์มานะคะ จะเน้นพวกเชื้อราเนาะหน้าฝนนี่คือเป็นฮีโร่มากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ ไล่แมลงได้ดีมาก ตัวนี้เป็นกำมะถันนะคะ อ่อนๆเนาะ และตัวนี้คืออะไรนะ ไบโอนีม ที่เป็นน้ำมันสกัดจากเมล็ดสะเดา ไล่แมลงได้ดีเหมือนกันค่ะ แต่กลิ่นนี่คือสุดยอด <laughs> นอกจากจะไล่แมลงแล้ว ก็จะไล่เจ้าของสวนด้วยนะคะ กลิ่นนี่คือแบบนะ แต่ว่าเช้ามาฉีดเสร็จก็กลิ่นเขาก็จะหายไปค่อนข้างเยอะค่ะ ใช้ได้ใช้ได้เนาะ ทีนี้เราจะมานั่งเมาส์กันแบบว่าเหมือนเพื่อนนั่งคุยกันในสวนดีกว่านะ พี่แต่ไม่อยากแบบว่ามาก็นั่งคุยขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2อะไรเงี้ยมันดูตึงๆเนาะ ภายในบ้านเมืองเราตึงเครียดพอแล้ว อุ้ย <laughs> โอเคป่ะเปลี่ยนเรื่อง <laughs> ทีนี้พี่แต่จะให้ดูว่า ทำยังไงบ้างนะ อย่างสมมติ เขาเรียกว่าอะไร รูทีนได้ไหมเนาะ เป็นภารกิจประจำอาทิตย์นะคะ ที่พี่แต่ทำทุกๆอาทิตย์นะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะ ที่หลักๆอย่าง ถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นรูทีนง่ายๆนะคะ ที่ ไม่ต้องใช้เวลามากจนเกินไปนะคะ ก็จะมีดังนี้ พี่แต่ก็จะเริ่มสตาร์ทการดูแลนะคะ ตั้งแต่เช้าวันเสาร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้ ตัวบำรุงนะคะ ในช่วงเช้าก่อนที่จะมีแดดออกนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะร้อน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ใช่ไหม <laughs> ก็คือ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าแดดมันออกอะค่ะ มันจะทำให้ประสิทธิภาพของ ชีวพันธุ์ทั้งหลายของเราเนี่ย มันคุณภาพเขาไม่ส่งผลได้เต็มที่นะคะ ถ้ามีแสงแดดอะไรเงี้ยเนาะ เพราะหลายๆตัวที่เป็นชีวพันธุ์มันมาจากพวกจุลินทรีย์ ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้นต้องหลบแดดให้น้องนิดนึงนะคะ พี่แต่จะเริ่มในช่วงเช้าของวันเสาร์นะคะ หรือเพื่อนๆมีวันหยุดวันอื่นก็ได้นับให้มันเป็น รูทีนของเพื่อนๆน่ะ ไปปรับเอาว่าใน1อาทิตย์น่ะเพื่อนๆจะเริ่มวันไหนนะคะ พี่แต่เริ่มวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ ในเช้าวันเสาร์จะใช้ตัวบำรุงตัวไหนเริ่มก่อนก็ได้ แต่พี่แต่เริ่มที่ Super Fast and Super Food ดู <laughs> cheer up ของตัวเองเหลือเกิน ทำไม เพราะว่า ตัวปุ๋ยหมักอะค่ะ มันดีมากๆต่อระบบรากนะคะ พี่แต่เน้นระบบรากเป็นสำคัญ เพราะว่าถ้าระบบรากมันดีอะคือหลายๆอย่างมันจะลดปัญหาไปค่อนข้างเยอะตั้งแต่ต้นเลย เราไม่ต้องไปแก้ไขปัญหาในช่วงปลาย ซึ่งมันยากบางทีมันยากกว่าการที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่แรกนะคะ พอรากแข็งแรงนะคะ ลำต้นเขาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่าง มันก็จะลดน้อยลงไป การที่ภายในดินนะคะ มีจุลินทรีย์ดีเยอะ มันจะทำให้เกิดการควบคุมเชื้อราและจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในดิน แล้วไปเพิ่มจุลินทรีย์ ที่ดีในดิน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ นะ ส่วนคุณสมบัติอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องพูดถึงในคลิปที่ผ่านๆมานะ ถ้าเราติดตามกันมาตลอดเนาะ ก็จะรู้ว่าปุ๋ยหมักสูตรอาจารย์ลุงนี่คือมัน the best จริงๆนะพี่แต่ว่าเนาะ ใส่ปุ๊บนี่คือยอดมาปั๊บอะ นี่ไม่ได้อวยนะ จริงๆ ลองไปใช้ดูลองทำดู ใช้แค่1อุ้งมือคว่ำแบบนี้นะคะ ทำไมต้อง1อุ้งมือคว่ำคะพี่แตะ ก็เพราะว่าถ้ามันหงายมันก็พูนสิคะน้อง <laughs> จะตลกทำไมก่อน อันนี้ก็คือแบบถ้าอุ้งมือคว่ำมาค่ะ มันจะพอดีเนาะ เนี่ย ก็คือมันไม่เยอะเกินไปนะคะ การใช้อะไรใดๆก็ตาม ใช้อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไป ใช้เยอะเกินไป ต้นไม้เราก็จะเกิดอาการช็อก โอ้โห กินเยอะเกินไปก็ช็อก ได้น้อยเกินไปก็ขาดสารอาหาร อะไรอย่างเงี้ย พอดีพอดีดีกว่านะคะ เนาะ อันนี้ก็เติมระหว่างโคนต้นนะคะ ในส่วนของต้นที่เราลงดินเนาะ อันนี้พี่แตะลงดิน ใครอยู่ใกล้น้องกุหลาบได้อิ่มหมีพีมันไปด้วยกันเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม พี่แต่ก็เติมให้เขาไปด้วยกันหมดเลยนะคะ จะได้ไม่แย่งอาหารกันนะลูกนะ ในส่วนของ2ตัวที่เหลือของพี่แตะที่เป็นตัวบำรุงเนาะก็จะเป็นปุ๋ยทางใบที่เป็นปุ๋ยน้ำนะคะแล้วก็ฮอร์โมนถั่วเหลือง ตัวนี้พี่แต่จะเวียนกันไปนะคะสมมุตินะเสาร์นี้พี่แต่ใช้ปุ๋ยหมัก Superfast and Superfood แล้วใช่ไหมเสาร์หน้าพี่แต่ก็จะใช้ ปุ๋ยน้ำทางใบฉีดพ่นนะคะทั้งบนใบใต้ใบนะคะ หรือเสาร์ต่อไปพี่แต่ก็จะใช้ฮอร์โมนถั่วเหลืองอะไรแบบเนี้ยหมุนเวียนสลับกันไปเพื่อให้น้องกุหลาบหรือต้นไม้ดอกไม้ภายในสวนเราอะค่ะเขาได้สารอาหารได้กินอะไรที่มันแบบ แตกต่างหมุนเวียนกันไปอะพี่แต่มีความรู้สึกว่าก็เหมือนคนเนาะเขาได้กินนั่นนิดกินนี่หน่อยแบบเสริมกันไปอะไรเงี้ยตรงนั้นขาดตรงนี้เกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปทดแทนกันอย่างเงี้ยก็มันอาจจะทำให้เขาแบบว่า enjoy ขึ้นก็ได้เนาะในการที่แบบได้กินอะไรที่มันหลากหลายเนาะนะเนี่ยคิดแทนต้นไม้ละหนึ่ง แล้วอาจจะมีเพื่อนๆถามมาอีกว่าถ้าหนูใช้แบบพี่แตะเลยอะใช้เหมือนสวนพี่แตะได้ไหม แล้วอัตราส่วนล่ะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อัตราส่วนใช้ตามข้างขวดเลยค่ะหรือว่าตามที่เขาแนะนำนะอย่าใช้เยอะเกินอย่าแบบว่าอุ๊ยใส่เยอะอีกหน่อยน้องกุหลาบของเราจะได้สารอาหารเยอะๆ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าการใส่มากเกินมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะใส่น้อยเกินก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นกันนะคะเพราะการใส่ปุ๋ยหรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามเขาคำนวณสัดส่วนมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดใส่มากไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับต้นไม้ได้นะคะเช่นใบไหม้ใบด่างนะคะอย่างเช่นในตระกูล กลุ่มน้ำหมักทั้งหลายนะคะเขาจะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจะต้องให้เราเจือจางในน้ำเปล่านะคะในอัตราส่วนต่างๆกันนะคะเพราะฉะนั้นใช้ตามที่เขาแนะนำนะคะมันจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับต้นไม้ของเรานะคะเนาะ แบบใช้แบบอะไรดีสาวๆแบบว่าปัดไปก่อนแล้วอ่อนเองอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อย่างสมมติว่าอัตราส่วนของปุ๋ยทางใบที่พี่แต่ใช้ทางผลิตภัณฑ์เขาก็จะแนะนำมาว่าให้ใช้ผสมน้ำเปล่าธรรมดานะคะน้ำเปล่า1ลิตรต่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นปุ๋ยทางใบอะค่ะแค่1ฝาของเขาเองผสมกันให้เข้ากันดีแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณใบลำต้น ตายอดอ่อนที่ออกนะอะไรแบบเนี้ยฉีดพ่นได้เลยนะคะแค่เนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะนั่นคือสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะเนาะ ทีนี้ก็จบกันไปใน part ของ การบำรุงช่วงเช้านะคะ มาพูดถึงในส่วนของ part ที่เป็นช่วงเย็นนะคะ พี่แต่จะบอกว่าใน part ช่วงเย็นพี่แต่ ที่มีทั้งหมด4ตัวใช่ไหม 4ตัวนั้น จะใช้สลับหมุนเวียนกันไป เช่นเดียวกันกับ part ช่วงเช้านะคะ แต่ว่า part ของการดูแล ปกป้องของช่วงเย็นเนี่ย มันจะเป็น เย็นวันอาทิตย์นะเห็นไหมภายใน1อาทิตย์อะที่มีวันหยุดของเราอะเช้าวันเสาร์พี่แต่ใช้ part บำรุง เย็นวันอาทิตย์พี่แต่ใช้ part ป้องกันนะคะ ทั้งหมดนี้2 part ให้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในส่วนของ part ของเขาอะสมมุติว่า part บำรุงมี3ตัวก็หมุนเวียนกันไป เนาะแล้วก็ part ปกป้องช่วงเย็นก็หมุนเวียนกันไป4ตัวนั้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง เย็นนี้ที่พี่แต่ฉีดพบค่ำเนาะช่วงเนี้ยค่ะฝนตกบ่อย พี่แต่ก็จะฉีดพ่นเชื้อราไตโคเดอร์มานะคะ เพื่อป้องกันในส่วนของเชื้อราเนาะเพราะว่ากุหลาบหลายๆสายพันธุ์ถ้าเจอฝนเยอะๆที่ไม่ได้อยู่ใต้โดมใต้หลังคาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องเจอฝนแบบ 100% ถูกไหม แล้วก็บางวันแดดก็ไม่มาเลยติดต่อกันหลายวันทำให้ อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาแบบอ่อนแอแล้วเกิดเชื้อราได้นะคะพี่แต่จะ เย็นนี้พี่แต่จะฉีดพ่นไตโคเดอร์มานะคะเนาะ เจ้าเชื้อราไตโคเดอร์มาเนี่ยเขาจะสามารถเข้าไปทำลายผนังเซลล์ของสปอร์และก็เส้นใยของเชื้อราบางชนิดนะคะที่ก่อให้เกิด โรคเชื้อราของต้นไม้เราได้เหมือนที่เห็นเป็นจุดเป็นแบบรอยดำๆอะไรพวกนี้นะ เป็นพระเอกในหน้าฝนในสวนมากเลยนะคะถ้าใครใช้อยู่ก็ ใช้ให้สม่ำเสมอนะการใช้ให้สม่ำเสมอแต่ใช้เพียงแค่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ประสิทธิผลที่ ค่อนข้างดีนะคะกับสวนกุหลาบของเรานะคะอันนี้ภาพที่เห็นนี่ก็พี่แต่ก็จะฉีดแบบพลบค่ำนิดนึงเพราะว่าวันนั้นพี่แต่มีธุระหรือเปล่าพี่แต่จำไม่ได้นะในคลิปแล้วก็กลับมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงตารางที่เราจะต้องฉีดพ่นตัวที่เป็นแบบพวก protection แบบตัวป้องกันพอดีเนาะก็เลยว่าอ่ะก็ฉีดเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ยังไม่ค่ำมากนะคะก็ ยังฉีดได้อยู่นะคะ พี่แต่ก็จะฉีดพ่นตัว ตระกูลที่เป็นแบบ part ช่วงเย็นที่เป็นพวก protection ทั้งหลายอ่ะ4ตัวก็จะหมุนเวียนกันไปพี่แต่อยากจะพูดถึงอีกตัวก็คือกำมะถันเนาะก็คือซัลเฟอร์ ตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคือถ้าสมมติว่าภายใน4ตัวนี้เพื่อนๆจะใช้แค่1หรือ2เนี่ยก็โอเคนะคะพี่แต่ว่าก็โอเคโดยเฉพาะกำมะถันซัลเฟอร์ตัวนี้ก็สำคัญนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องไรแดงเรื่องเชื้อราเพลี้ยอ่อนอะไรเงี้ยได้ดีเหมือนกันนะคะ นี่ฉีดแล้วเช้ามาดอกไม้ก็จะพุ่งแบบนี้เลย <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก แล้วก็เพื่อนๆที่คิดว่าแบบเอ้ยกำมะถันมันน่ากลัวหรือเปล่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ากำมะถันที่ใช้ทางการเกษตรอะค่ะเป็น กำมะถันที่ ใช้ทั่วไปในการเกษตรอยู่แล้วนะคะเป็นแร่ธาตุตามธรรมชาติที่มีการใช้มา ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะไม่ใช่สารพิษเนาะอันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะคะใช้ในอัตราส่วนที่ผลิตภัณฑ์แนะนำเช่นเดียวกันนะคะก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเหมือนกันนะคะอย่างพี่แต่ใช้อย่างเงี้ยที่พี่แต่ซื้อมานี่ก็คือเขาก็ให้ใช้แค่ประมาณ คิดว่า1ปั๊มก็น่าจะใกล้เคียงกันกับ1ช้อนชาต่อน้ำเปล่า1ลิตรก็ฉีดพ่นช่วงเย็นเหมือนกันประมาณจริงๆไม่ต้องพบค่ำแบบพี่แตะก็ได้นะสักช่วงประมาณสัก แดดล่มลมตกอ่ะ แบบไม่มีแบบแดดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอากาศเย็นสบายอย่างเงี้ยนะคะช่วงเย็นๆเนาะประมาณ 5-6 โมงอะไรอย่างเงี้ยโพเพ ก็เริ่มฉีดได้เลยนะคะ ฉีดแบบคลุมคลุมพรมพรมทั้งสวนนะคะฉีดแบบเจือจางพรมพรมไว้นะคะฉีดให้สม่ำเสมอหมุนเวียนกันไปนะคะอาทิตย์นี้ฉีดไตรโคเดอร์มา อาทิตย์หน้านะเย็นอาทิตย์หน้าฉีดกำมะถันอะไรอย่างเงี้ย ตัดแต่งกิ่งไปแล้วยอดกำลังออกแบบกิ่งก้านกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้พวกนีมออยล์พวกแบบ น้ำมันสกัดจากสะเดาก็ได้อันนั้นก็ขับไล่แมลงได้ดีเช่นกันนะคะ เนี่ยพี่แต่จะให้ดูว่าดอกไม้ในสวนพี่แต่ก็จะมีบางส่วนเหมือนกันนะคะที่ ได้รับผลกระทบจากเจ้าเพลี้ยไฟหรือว่าไรแดงเล็กน้อยนะไรแดงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแทบจะไม่มีละตอนนี้นะจากการฉีดพ่นน้ำเฉยๆนะกับการฉีดคลุมแบบชีวภัณฑ์ทั้งหลายอะไรแบบเนี้ยคือได้ผลประมาณนึงนะคะ นี่อันนี้ก็คือกิ่งกระโดงที่น้องแตกออกมานะคะน้อง แตกออกมา3กิ่งนะแล้วน้องก็คัดสรรของน้องเองนะคะคือแบบเจ้าที่ไม่แข็งแรงเขาก็ ฝ่อของเขาไปเองเลยเขาก็จะเหลือแค่2กิ่งนี้นะคะเราก็ช่วยปลิดออกนิดนึงนะคะ ก็คือดอกไม้ในสวนพี่แต่คือ ดอก รอบๆข้างนอกเขาก็จะเป็นรอยไหม้เนาะแต่ว่าเขาว่าความที่เขามีกลีบหนาหลายชั้นอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเขาบานออกมาไอ้เจ้ากลีบที่แบบโดนเพลี้ยดูดไปไหม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปอยู่ข้างล่างละก็จะไม่เห็นพอบานออกมามันก็ยังสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือในความรู้สึกพี่แต่คิดว่า มันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นดอกไม้ที่ ไม่มีริ้วรอยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันในความเห็นส่วนตัวพี่แต่นะ มันก็อาจจะว่า มันก็ดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนแบบ โอ้ไม่มีแบบรอยสักนิดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่แต่ก็โอเคอยู่เขาก็ยังสวยในความรู้สึกพี่แต่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการที่เราดูแลด้วยการใช้อินทรีย์แบบนี้ค่ะเราไม่ได้ขับไล่หรือว่ากำจัดแมลงตามธรรมชาติออกไปทั้งหมดนะคะมันจะยังคงเหลือ บางส่วนนะคะยังเหลืออยู่แล้วก็มันจะ เหมือนกับ พี่แต่คิดว่ามันยังคงเหลือช่องว่างไว้สำหรับแมลงดีๆที่เขาจะเข้ามาเที่ยวในสวนเราด้วยอย่างเช่นผึ้ง ชันโรงอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าอย่างผึ้งเนี่ยเขามาได้นะดอกไม้ที่มีแบบว่าอาจจะมีเคมีมีอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เลือกเท่าเจ้าชันโรงนะอย่างชันโรงเนี่ยถ้าเขามาเจอดอกไม้อะไรเงี้ยเกสรที่มีแบบเคมีหรือว่าสารพิษที่เป็นอันตรายกับเขาเนี่ยเขาจะเซนซิทีฟมากเลยแล้วก็เขาจะพกเจ้าเคมีทั้งหลายเนี่ยกลับไปที่รังน้องเนาะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายแล้วเขาก็จะพากันตายยกรังได้เลยอันนี้เท่าที่พี่แต่เคยศึกษามานะคะเพราะฉะนั้นในสวนพี่แต่ก็จะคำนึงถึงตรงนี้ด้วยว่าเราเว้นช่องว่างให้แมลงตัวอื่นๆเขาได้เข้ามาใช้ชีวิตเข้ามาหาอาหารได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความไม่ perfect ของ ดอกไม้ในสวนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้ว เรายังสร้างบรรยากาศให้ในสวนของเราเป็นไปในรูปแบบที่ว่า อาหารภายในดินอุดมสมบูรณ์สำหรับน้องกุหลาบหรือว่าพืชผักที่เราปลูกนะคะคือระบบรากดีระบบต้นเขาดีแต่ว่าเราก็ protection ในช่วงเย็นด้วย ชีวภัณฑ์ต่างๆนะคะทำให้บรรยากาศมันเหมือนกับว่า ดินอุดมสมบูรณ์อะแต่ว่าบรรยากาศไม่น่าอยู่เลยอะสำหรับศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยคือมาถึงแล้วก็แบบมาเมื่อไหร่ก็อุ๊ยเดี๋ยวมีกลิ่นไฟไหม้อะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เหม็นอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะอยู่มาแป๊บๆเดี๋ยวเขาก็ไปเขาจะไม่มาสร้างรังรกแบบ อะไรนะปักหลักปักฐานที่นี่สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่พี่แต่เห็นนะอย่างน้ำส้มควันไม้นี่คือฉีดบ่อยๆนี่คือ รังต่อรังแตนี่คือย้ายหนีกันหมดเลยนะพี่แต่จะบอกให้ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงอะไรรุนแรงเลยเขายกพวกหนีไปเลยอันนี้คือพี่แต่พิสูจน์มาแล้วนะคะ ทีนี้พี่แต่จะขอสรุปเลยนะคะว่าวิธีการใช้แบบพี่แต่เนี่ยก็คือภายใน1อาทิตย์ให้มีบำรุง1ครั้งนะคะก็คือกลายเป็นว่าทุกๆ7วันเราจะบำรุงดินทุกๆ7วันเราจะ protection สวนของเราด้วยชีวภัณฑ์ต่างๆนั่นหมายความว่าทุกเช้าวันเสาร์มีตัวบำรุงตอนเช้าทุกเย็นวันอาทิตย์มีตัว protection 4 ตัวหรือว่าตัวไหนๆก็ได้ที่เพื่อนๆเลือกใช้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวอื่นที่พี่แต่ไม่ได้แนะนำตรงนี้ก็ได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลขอให้ เกิดความ สม่ำเสมอ เราใช้ทีละน้อยๆแต่ว่าใช้สม่ำเสมอครอบคลุมอยู่ทั้งสวนตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้สวนเราค่อนข้างปลอดภัยจากศัตรูพืชนะคะ จะสังเกตได้เลยสังเกต <laughs> ลิ้นเริ่มพันกัน สังเกตได้เลยว่าใบกุหลาบในสวนพี่แต่แทบไม่มีการแบบว่าด้วงกุหลาบมากัดกินเลยนะ อันนี้ก็คือไม่มีมา เมื่อก่อนนี่คือมีมาบ้าง แต่ช่วงหลังๆนี่คือ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่คือไม่มาเลย ไม่มากินเลย จริงๆนะ หรือว่าเพื่อนๆถ้ามีเวลามากกว่านั้นนะคะ อาจจะแบบช่วงระหว่างกลางสัปดาห์ของตารางเพื่อนๆน่ะ ก็อาจจะเพิ่มตัว protection เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ให้หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไปเนาะ แต่อย่าลืมจดไว้ก็แล้วกันเนาะว่ารอบที่แล้วใช้อะไร รอบต่อไปจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมุนเวียนกันไปเนาะ โอเค พี่แต่ขออนุญาตจบคลิปของการดูแลและก็ป้องกันสวนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรดีๆแล้วก็มาแนะนำกันอีกนะคะ มานั่งคุยกันใหม่เนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจสำหรับการ support ของเพื่อนๆนะคะ ไว้มีอะไรดีๆมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายจ้า